สวัสดีจ้า ยายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้า มาพ้อกันตอนบ่ายๆพี่น้องมื้อนี้พามาชมดอกไม้กันจ้า ดอกไม้งามพี่น้อง พอดีมาแถวไอคอนยายมาเจอดอกไม้งาม พามาชมสวนดอกไม้กันเนาะจ้า นี่ค่ะ งามงามค่ะ เห็นสวนมันใบไม้มันร่มรื่นดีแล้วยายก็เลยถ่ายมาเบิ่งพี่น้องว่ามันมีความงามเนาะร่มรื่นดีมีความสุขดีอยู่กับต้นมงต้นไม้ นี่ค่ะ เขาเอิ้นว่าดอกอีหยังยายก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่ายายว่ามันงาม งามอีหลี เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกัน พุ่นนะสวยสวยพี่น้อง แถวนี้มันเป็นคอนโดค่ะ คอนโดแถวไอคอนสยาม งามมันนั่นคือสิเป็นดอกน้ำแย่บ้านเฮานะพี่น้อง ยายเห็นดอกไม้บ่ได้ก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยายเห็นมันงาม นี่ค่ะพี่น้อง นี่ดอกงามงามเบิ่งเด้อค่ะพุ่นนะ ดอกงามค่ะ ย่างไปเบิ่งกันค่ะว่ามันสวยส่ำใดค่ะพี่น้องตามมาตามมาค่ะ อากาศเย็น ลมเย็นสวยๆอยู่ ตามมาดูดอกไม้ดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้งามอีหลีพี่น้องงามงามโพดนี่ วันนี้วันหวยออกเนาะค่ะยายก็เลยพามาเบิ่งของจบๆงามๆค่ะ มาเบิ่งความงามของดอกไม้ค่ะพี่น้อง นี่ ดอกนี้ก็งามค่ะงามหลาย มาเบิ่งมาเบิ่งค่ะพี่น้องตามมาเบิ่ง ความงามของต้นไม้ สวยงามค่ะ พอดียาย มาถ่าเวลาค่ะ ได้รับ หน่อยยายเห็นดอกไม้งามๆยายก็เลยถ่ายพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งค่ะ ตามมาเบิ่งกันนี่ ความสวยงาม ความสวยงามก็เลยอยากถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศต้นมงต้นไม้ดอกไม้สวยๆงามๆยายก็บ่ฮู้ดอกว่ามันคือดอกอีหยัง เบิ่งดีๆแล้วสดชื่นพี่น้องมีความสุข ความสุขของการได้ชมดอกไม้ ดอกไม้สวยๆงามๆ งามคักเด้อค่ะ เบิ่งดอกไม้กันเบิ่งดอกไม้กันความงาม ความงามมันอยู่แถวๆนี่ล่ะค่ะ งามดีๆเด้อพี่น้องดอกนี้กอนี้ก็งามงาม ที่นี่ยายเห็นกอนี้ เบิ่งดอกไม้กันจ้าเบิ่งดอกไม้กัน บรรยากาศค่ะ ความสวยความงามไม่ปราณีไผเนาะค่ะเนาะงามหลาย นี่ดอกนี่งามคักนี่สีชมพูนี่งามหลายพี่น้องงามโพดงามโพตอนซ่อนฝนก็สิมาแล้วค่ะ ในระหว่างนี้กำลังมาแล้วฝนฝนกำลังมาแล้วจ้ะเขาเอิ้นว่าดอกอีหยังยายก็บ่ฮู้ดอกเด้อพี่น้องเด้อไผฮู้แหน่ก็บอกยายแหน่เด้อจ้ะยายเห็นมันงามยายก็เลยถ่ายมันก็บ่ค่อยเป็นดอกหลายดอกแต่ว่ายายเห็นแล้วมันสีชมพูอ่องตองยายก็เลยเห็นความงามไม่ได้ค่ะ เลยพาไปดูไปเบิ่งดอกสีเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลืองงามสีเหลืองสวยสวยงามงามไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้พาชมมันความงามของดอกไม้เนาะจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ